สบายดี ข้าวฮ่างเหลือเฮ็ดมื้อสวยนี่ ก็เลยมาปิ้ง แม่นบ่นี่นะแซ่บบ่พี่น้องเอ๋ย เอาใบตองห่อแล้วปิ้ง ข้าวฮ่างเด้อนี่เด้อ เฮ็ดมื้อสวยนี้ ยายดามาให้เฮ็ดให้กิน แม่นบ่นี่ น่าแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย แม่นบ่นี่ อึ๊บ ห่อแล้วก็ปิ้ง ปิ้งแล้วมันหอม หอมกะทิ นึ่งใส่กะทิเลยนี่ แซ่บๆ เอ๊ะ ฮ้อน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  พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย น่าแซ่บบ่นี่ แม่นบ่นี่ ห่อบักใหญ่ นี่กำลังเหลือง พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง มาเด้อ ปิ้งข้าวฮ่าง บ่แม่นข้าวต้มเด้อ เด้อ ข้าวฮ่างเด้อ สุกแล้วอันนี้ ไฟไหม้ใบตอง ฟางล้างถ้วย เห็นบ่นี่ น่าแซ่บบ่พี่น้องเอ๋ย